แน่ สาธุ โยมป้าทอด ลุงลำเพิง โอ้ ย อีกป้าชอลุงลำพึง อยากพะเนิง มองอึงมี ให้รีบมา ที่ปราณีขอบคุณโยมที่ มีศรัทธา ป้าสมปอง อยู่ไหนกัน ป้าสมปอง อยู่ไหนกัน ว่าป้าชานทำบุญเลยนี่ แบ่งร้อย ขอให้รวยเต็มที่ขอบคุณที่มีใจที่เมตตา อีกลุงแดงนะ อีกลุงแดงและป้าจอย โอ้ เรียกลุงแดง และป้าจอน ให้สวยรอดเลยป้าใจ ขอบคุณ ที่มีศรัทธา ขอบคุณ ที่มีศรัทธา อนุโมทนา จากเนรพี ฟังเรียกชื่อแล้วก็ใส่กันได้ครบนะโยมนะ จะดูว่า โยมบ้านนี้จะรักแม่ปราณี จะรัก นาคเบสมากเท่าไหร่ นี่จะเรียก ป้า เอง โอ้ อีกป้า ชโลม และลุงยักษ์ ใช่ไหม ยอยักษ์เนาะ ยักษ์เนาะถูกแล้วถูกแล้ว อีก ป้าฉลอมและลุงยักษ์อย่ายึกยัก คุณลุงจ้า ทำบุญ กับอาตมาป้าลงอย่าช้าลุกมาเร็วไว เรียกป้าลงอยู่ในกัน ป้าลงอยู่ในกันบอกโยมท่าน ก็ชื่นใจ ลุงประเสริฐเขาใจดีอยากเห็นเต็มที่ คุณลุงจ้า ลุงประเสริฐ ให้รีบมา ลุงประเสริฐ ให้รีบมา โยมอย่าช้าอยู่ลำลาย ป้าซิม และป้า มะลิ โอ้ ป้าซิม ผู้ช่วยมะลิ ในยานิ่งสิง ผู้ช่วยจ้า ขอบคุณ ที่ให้มาผู้ช่วยเรนูอย่าช้า อย่ามองเมียง ที่เรียกมาเนี่ยมากันหมดกันไหมเนี่ย สาธุอนุโมทนาบุญนะ ขอบคุณผู้ช่วย ทุกสองผู้ช่วยคุณยมผู้ช่วย มะลิคุณยมผู้ช่วยเรนูนะโยมนะ ครูโสพล ครูศรีจันทร์ ครูโสพลครูศรีจันทร์อยู่ในการเล่าครูจ้า เรียกแล้ว ให้รีบมาคุณครูจ้า อย่าช้าที นี่ ตัวอะไร นี่มันตัว อะไร คุณโยม คนอ่านก็คนเขียนไม่เหมือนกันโยม ปะตุกนะ สาธุ โยมป้าตุก คุณโยมป้าน้อย โยมป้าตุก โยมป้านก นี่น้อมนบ เหล่าเกสี ให้มาให้เนนพี่ขอบคุณโยมที่ มีศรัทธา
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมป้าตุ๊ก คุณโยมป้านกด้วยนะโยมนะ
ลุงสถิตอยู่ไหนกัน ลุงสถิต อยู่ไหนกันโอ้ลุงชาย อยากเห็นหน้า ลุงเอ๋ยเรียกแล้วรีบมาทำบุญกันนายลุงใจดี พอได้ตังค์แล้วก็จบกันเถอะได้ตังค์แล้ว จบกันเถอะไม่ลองเยอะเกรงใจน้องพี่ นี่แพ้ท้อง นั้นมากมี ขอบคุณโยมที่ มีจิต ในศรัทธา
นาครู้ไหมครับว่านาคอยู่ในท้องของแม่กี่เดือน รู้ไหม9 เดือน คิดว่าแม่ปราณีคนนี้ลำบากไหมครับ คิดว่าพ่อมารุดคนนี้เหนื่อยไหม เหนื่อย ลองทดสอบความลำบากของคนเป็นพ่อของคนเป็นแม่ดูสักนิดหนึ่งนะครับ อยากให้นาคได้นั่งคุกเข่าขึ้น โยมพ่อโยมแม่ช่วยกันเอาบาตรมาคล้องคอให้กับลูกชายหน่อยเร็ว ช่วยกันจับคล้อง นั่นแหละ นาคพนมมือไว้นะ สามเณรจะเปรียบบาตร เปรียบเสมือนอุทธรท้องของแม่ สายบาตรเปรียบเสมือนหยาดเหื่อแรงกายของคนเป็นพ่อ สองท่านนี้ ตอนที่อยู่กันสองคนเพียงลำพัง คำว่าพ่อก็ยังไม่มีไม้เอกหรอก มันอ่านว่าพอ พอกินพอใช้ ต่างคนต่างหาเลี้ยงซึ่งกันและกัน แต่พอมีนาคเบศเข้ามาอยู่ในครรภ์ของมารดานั้น คำว่าพอ ก็จึงต้องมีไม้เอก ขึ้นมาอยู่บนหัวก็แสดงว่า อ่านว่าพ่อ คำว่าพ่อนี้นาคเอ้ย ต้องยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง งานหนักพ่อคนนี้ก็ต้องเอางานเบาพ่อคนนี้ก็ต้องสู้ เอาบ่าเข้าถูยอมสู้ทุกท่า ลำบากลำบนพ่อบาลุดไม่เคยบ่นเคยว่า ขอให้ภรรยากับลูก เกิดมาแล้วอยู่ดีกินดีพ่อคนนี้ก็ชื่นใจ อยากให้นาคนั่งอย่างนี้สัก9 นาทีไหวไหมครับนาค ไหวนะ9 นาทียังไม่ได้กระพีของคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เลยนะครับ แม่คนนี้ อุ้มท้อง ถึง9 เดือนด้วยกัน9 เดือนยังไม่พอนะ เวลานาคคลอดออกมาแล้ว ประคองประคบประงม เลี้ยงดูปูเสื่อ ยุงไม่ให้ไตไล่ไม่ให้ตอม อีก20 ปี ถ้าพ่อมาลุดแม่ปราณีไม่รักนาคเบสคนนี้จริงๆก็ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้โตมาถึงขนาดนี้หรอกครับ ฟังลำดับเดือนนะนาคนะ ตั้งแต่นาคอยู่ในครรภ์ของมารดา โยนความลำบากให้คนเป็นแม่ โยนความลำบากให้คนเป็นพ่อมากแค่ไหน
ได้4 เดือน เหมือนว่านานแม่คอยนับวัน ไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวันรับกัน แต่เวลลำบากอยากกิน ทุกชั่วโมงยาม เดือนที่ห้า มาไม่ใหม่ท้องแม่ เริ่มใหญ่ใครเห็นเริ่มถามจะคลอดเมื่อไรถามไทยไปตามนะไม่รู้จากนาม ถามทักทายแต่พอ คอยเคลื่อน โอ้ โอ้ยพอคอยเคลื่อน เดือนที่หกเด็กเล็กทารก เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งดินทั้งดัน ทุกวัน ไม่ไหวแม่ไม่ สบายท้องใส ระบมแน่ลำบากไม่บ่นละแม่ ทนลำบากตกทุกข์ ได้ยากลำบากสร้างสมนาฟัง ไว้น